ค่ะอาจารย์ปานเทพก็ยังเห็นว่าขณะนี้มีขบวนการบางอย่างนะคะต้องการให้แผ่นดินไทยนั้นตกเป็นของกัมพูชา ทั้งการไม่ใช้ ทั้งการไม่ใช้ทหารผลักดันกัมพูชาออกจากพื้นที่ แล้วก็มีความพยายามเดินหน้าเชิญผู้สังเกตการของอินโดนีเซียเข้ามาในพื้นที่ด้วย รวมไปถึงพยายามให้ไทยยอมรับอำนาจของศาลโลกอีกครั้ง โดยตั้งข้อสังเกตว่ากระบวนการดังกล่าวนั้นเป็นการสมรู้ร่วมคิดของนักการเมืองหรือไม่อาจารย์ปานเทพยังได้บอกถึงการรณรงค์โหวตโน จะร่วมมือกับพรรคเพื่อฟ้าดินที่จะส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้งเพื่อไปรณรงค์โหวตโน พร้อมจะมีการเปิดโครงการรณรงค์โหวตโนที่สะพานมัฆวานรังสรรค์ด้วยค่ะ
คือการเคลื่อนไหวเนี่ยการรณรงค์การเลือกตั้งเนี่ยเบื้องต้นนะครับ เราได้ประสานกับทางพรรคฟ้าดินพรรคเพื่อฟ้าดิน ซึ่งก็เป็นพรรคที่ไม่เคยส่งเลือกตั้งในรอบระยะเวลาหลายปีมานะครับ แต่ว่าเงื่อนไขในการที่ไม่ถูกยุบพรรค ในระยะเวลาอันสมควรแล้วเนี่ยเขาต้องส่งสักหนึ่งครั้ง ทางพรรคเพื่อฟ้าดิน นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือชาวอโศกนี่นะครับ เขาก็จะดำเนินการที่จะ ส่งผู้สมัครแต่ไปรณรงค์โหวตโน นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยจะไปติดป้าย หาเสียงว่าเชิญเชิญชวนประชาชนไปใช้สิทธิกาในช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนถ้าติดป้ายไปก็จะต้องถูกเก็บ เพราะว่าไม่ได้มีพรรคการเมืองที่จะไปรณรงค์อย่างนั้นได้ นะครับสติกเกอร์เราอาจทำได้นะครับแต่ว่าป้ายโฆษณาอย่างนี้อาจจะทำยาก ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มี ลักษณะของการจำกัดการติดป้ายให้ใช้เฉพาะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเท่านั้นเนี่ย ผมเข้าใจว่าตอนนี้พรรคเพื่อฟ้าดินก็พร้อมจะลงสมัครและรณรงค์โหวตโนในทิศทางเดียวกันกับทางพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเราก็จะอาศัย นะครับการสนับสนุนจากพรรคเพื่อฟ้าดินเป็นหลัก นะครับในการ ติดป้ายโฆษณาในการรณรงค์เชิญประชาชนเชิญชวนประชาชนไปใช้สิทธิเลือกตั้งแต่การในช่องไม่ประสงค์ลงคะแนน